บีทาเก้นสิ คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบีทาเก้น
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว เดี๋ยวยังไม่ทันหายเหนื่อยเลย
ภารกิจอีกแล้วเหรอ
ให้ทำอะไรอ่ะ
มาถึงด่านสุดท้ายของ WALK RALLY นะครับ จะมีกล่องปริศนาทั้งหมด 12 กล่องครับ แต่ละกล่องก็จะมีคำใบ้ไว้นะฮะสำหรับเป็นรหัสผ่านเพื่อไขกุญแจ ซึ่งเป็นตัวเลขทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน ใครที่มาถึงก่อนนะครับ ก็มีสิทธิ์เลือกกล่องได้ก่อนครับ โดย 12 กล่องนะครับ จะมีคำถามก็คือ กล่องที่ 1 วันและเดือนเกิดของพาเวล กล่องที่ 2 วัน on air ซีรีส์พิษเบ๊บ1กล่องที่ 3 เลขปีก่อตั้งบริษัท Change 2561 กล่องที่ 4 วันและเดือนเกิดของภู กล่องที่ 5 วันออดิชั่นพิษเบ๊บกล่องที่ 6 วันและเดือนที่จัดงานพิษเบ๊บ First Fan Meeting Love Journey รอบแรก กล่องที่ 7 วัน on air ซีรีส์พิษเบ๊บ2 กล่องที่ 8 วันและเดือนที่ on air รายการ BOYS’ JOURNEY OUTING ฟินนอกบ้าน EP 1 ทางช่องวัน 31 กล่องที่ 9 อายุของสายลับบวกกับอายุของพล กล่องที่ 10 เวลาที่ on air รายการ BOYS’ JOURNEY OUTING ฟินนอกบ้าน EP 1 ทางช่องวัน 31 กล่องที่ 11 เวลาที่ on air รายการ BOYS’ JOURNEY OUTING ฟินนอกบ้าน EP 1 ทาง YouTube Change 2561 กล่องที่ 12 วันและเดือนที่จัดงาน Pit Babe First Fan Meeting ที่ประเทศบราซิล เมื่อแต่ละคนนะครับเปิดกล่องได้แล้วก็จะต้องนำของสิ่งนั้นนะครับติดตัวไปด้วยจนกว่าจะถึงเส้นชัยด้วยของทั้ง 12 อย่างนะครับได้แก่กระสอบสำหรับวิ่งกระสอบ พัด มะพร้าว วิ่งสามขากับเพื่อนอีกหนึ่งคนจระเข้แบบสวมหัว ผ้าเช็ดหน้า ร่ม พัดลมมือถือฮูลาฮูปกล้องโพลารอยด์และ standee PS พี่ฉอด ไมเคิลเลือกกล่องที่ 8 ครับคำตอบก็คือ 31 เดือน 1 เอาเปิดได้สำเร็จแล้ว
โอเค ผมเลือกอันนี้
สายลับนะครับ เลือกกล่องที่ 10 คำตอบก็คือ 2215 เอ้า ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะครับนั่นน่ะ
แซนดี้
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วไง
ไมเคิลได้กระสอบครับ ต้องวิ่งกระสอบไปให้ถึงเส้นชัย ไม่ใช่ใส่หัวไปแบบนั้นครับไมเคิล
คือให้ใส่เดินทำไมเนี่ย มองไม่ค่อยเห็น
คนอื่นๆเนี่ยเริ่มตามมาติดๆแล้วนะครับ ป๊อปกับภูเนี่ยตามมาเป็นอันดับ 2 และ 3 ได้พัดลมมือถือกับผ้าเช็ดหน้า
ถือว่าคุ้ม ถือว่าคุ้ม
ทำไมคนอื่นเขาไปกันแล้วอะครับ
เย้ ในที่สุดนะครับ ปิงก็ได้เปิดแล้วครับ เวลา on air รายการ BOYS’ JOURNEY ทาง YouTube Change 2561 ก็คือเวลา 23:15 น.คำตอบก็คือ 2315 นั่นเอง
เปิดของด้วยครับ
มีอะไรให้ผม อุ้ย คืออะไรครับ
จระเข้
โอเค อะไรกันเนี่ยครับทุกคน อะไรกันครับเนี่ย โอ้ ดูเหงื่อผมสิครับ ยังจะให้ผมใส่อะไรอีกก็ไม่รู้ เมื่อกี้เดินผ่านพี่ๆต่างชาตินะ พี่ๆต่างชาติงงนะ เป็นอะไรไอ้ปิง <laughs> ไอ้ปิงเป็นอะไร
Let's go.
พักเติมปากแป๊บนึงได้ปะพักเติมปากแป๊บนึงได้ปะ
มาดูกัน ว่าวันนี้ใคร จะถึงคนสุดท้ายนั่นก็คือยายนัทนั่นเอง
โอ้อีกด่านนึงเหรอครับ
เอาจริงนะคือเรามาเดินอย่างเงี้ยอากาศมันก็ร้อน ทางมันก็ชัน
นั่นไง
แล้วมันก็เหนื่อย คือถ้าจะมีใครแบบผู้ใหญ่ใจดีที่แบบเข้ามาอะไรเงี้ย
น้ำเปล่าก็ได้
น้ำเปล่าก็ได้อาจจะเป็นอะไรดมๆ
มาแล้ว
หรือว่าอะไรนุ่มๆที่เอาไว้สวม นะฮะ
ไปต่อ
ก็เสื้อผ้าอะไรเงี้ยที่มันระบาย
รองเท้าคอย support เท้าก็ได้
นะฮะ
สนับเข่าก็ดี
ครับผม
ได้
ส่วนแก๊ง7คนของเรานี่ก็ยังชิลสุดๆไปเลยครับเรื่องชิลนะครับแก๊งนี้ไม่มีใครยอมใครเลยนะครับเนี่ยนัดนะว่าจะแวะเติมปากส่วนกาฟิลก็จะแวะอ้อนขอสปอนเซอร์เชื่อเขาเลยจริง
ๆมีฐานอีกฐานแล้ว
และแล้วนะครับพวกเขาก็มาถึงด่านสุดท้ายกันสักทีครับมาลุ้นกันดีกว่านะครับว่าแต่ละคนจะเปิดกล่องมาเจอกับอะไรบ้าง พาเวลได้ผ้าวิ่ง3ขาครับเอาแล้วตัวต้องวิ่งคู่กับใครล่ะครับเนี่ย
เลือกวัน on air พิษเป๊บ1ครับก็คือ17เดือน11
นัดเปิดได้ง่ายๆครับโอ้โหแบบชิวๆเลย
รับชายแท้มาก
ถ้าทางพี่นัทนะครับน่าจะถูกใจมากนะครับเนี่ย ส่วนพลเนี่ยได้มะพร้าวทั้งเครือกันไปเลยครับ
วันนี้ดวงเฮงเลย เอาไปแบ่งกันกิน
และของที่กาฟิลได้ก็คือ ฮุลาฮุปนั่นเองครับแหมกว่าจะถึงข้างบนเอวของคอดนะดูเลยนะครับเนี่ย เบนซ์ได้ร่มแล้วนะครับแต่จะได้ร่มธรรมดาได้ยังไงล่ะครับก็ต้องร่มยักษ์กันไปเลย ทางด้านท็อป 10 นะครับได้กล้องพาราลอยครับเอาไว้ไปถ่ายรูปไปที่ระลึกกับเพื่อนๆที่ด้านบนครับ และแล้วคนที่ต้องวิ่งสามขากับพาเวลนั่นก็คือลีนั่นเองครับโอ้ย ถึงเวลาแก๊ง7คนรังท้ายพากันขึ้นไปข้างบนแล้วครับ ตัดมาที่แก๊งผู้นำของเราบ้างครับไมเคิลครับที่เอาถุงกระสอบมาครอบหัวกำลังจะถึงเส้นชัยแล้วครับเนี่ยเย้ เย้ เมื่อแต่ละคนนะครับเดินทางมาถึงเส้นชัยแล้วก็ต้องมาเปิดแผ่นป้ายนะครับเพื่อรับคะแนน MVP ประจำสัปดาห์ที่ 2 ครับแต่ว่าสิ่งที่พวกเขายังไม่รู้ก็คือคะแนนจะถูกวางไว้แบบแรนดอมอ้าวไม่แน่นะครับว่าคนที่มาถึงก่อนอาจจะได้คะแนนน้อยที่สุดก็เป็นไปได้ส่วนใครจะได้คะแนนเท่าไหร่กันบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ
ฟาบ ได้รับคะแนน MVP 3 คะแนนครับผม
หลบด้วยครับผมมาเยอะ
สายลับมาถึงคนที่ 2 ครับไปดูกันว่าจะได้คะแนน MVP ไปเท่าไหร่
โอ้ทำไม
ตามมาติดๆอันดับ 3 ได้แก่ป๊อปและคะแนนที่ได้ก็คือ ส่วนอันดับที่ 4 ภูครับรีบมาเปิดแผ่นป้ายกันเลยทีเดียว อ้าวมาที่ 4 แต่ได้คะแนนมากกว่าที่ 2 และที่ 3 ซะงั้นนะครับก็งานนี้มันเป็นเรื่องของดวงกันเนอะ
แล้วก็ณบัดนี้ผมถึงเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
มาลุ้นคะแนนของปิงเดอะคอกคไดกันบ้างได้ไป 2 คะแนนครับแหมท่าทางจะชอบจระเข้นะครับเนี่ยไม่ยอมถอดเลยมาที่แก๊งรังท้ายนะครับยังเดินกันมาแบบชิลๆนะครับเนี่ยแม้ว่าฝนจะเริ่มโปรยลงมาแล้วเอาเร่งฝีเท้ากันหน่อยครับเดี๋ยวจะป่วยกันซะหมดแล้วเนี่ย
ไหนนะ
แหมแก๊งสามขาพาเวลลีทำไมมาทุลักทุเลกันขนาดนี้ครับเนี่ย
ต้องบอกว่าตอนนี้เรายังเหลือคนที่ยังไม่เข้าเส้นชัยเนี่ย
ใช่แล้วรอนานมาก
กี่คนพี่
7 คน
7 คนซึ่งต้องบอกว่ารอมานานมาก
ได้ข่าวว่ารักกันมากมาพร้อมกันไม่ยอมแยกกัน
พันธมิตรทุกคนจะเดินเข้าเส้นชัยพร้อมกันอย่างนี้
เขายังไม่รู้ปลายทางว่าสุดท้ายเขาต้องจัดการแบ่งจัดสรรว่าใครจะเข้าอันดับเท่าไหร่
ใช่
แต่ระหว่างที่เรารอนานเราจะเลื่อนเส้นชัยให้มันไกลกว่าเดิม
เราจะเลื่อนมาถึงกรุงเทพ
ยกปุ๊บขึ้นรถกลับกรุงเทพเอางั้นเหรอ
ก็คือเขาต้องเดินมาเรื่อย
สงสัยนะครับว่าแก๊งผู้ชนะเนี่ยจะว่างนะครับไม่มีอะไรทำก็เลยแกล้งแก๊งลังท้ายกันหน่อย
เหมือนจะมีคนมา
เหนื่อยมาก
อันดับนี้คือเดินลงนะ อันดับนี้คือต้องเดินลง
มาแล้วมาแล้วท็อป 10 แล้วก็นัดนะครับเอาแต่ทำไมยังไม่ยอมเข้าเส้นชัยครับหรือจะรู้อะไรมานะเนี่ยตกลงกันไม่ได้สักที
โจมเขาเรียก
เขาเรียกไปแล้วเขาเรียกเข้าไปเร็ว
เขาเรียกขึ้นไปก่อน
เขาเรียกเข้าไปเลยไปเร็ว
ไปเลย
แปลก
คือตอนนี้ทุกคนกลัว
ไม่กล้าเข้าเส้นชัย
คือมันมีอันหนึ่งที่ไม่รู้อันดับไหนแต่ว่ามีอันหนึ่งที่ต้องเดินลงเอง
ไปท็อป 10
เร็ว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  เร็วสักที
โอ้คนขอเสียสละเข้าก่อนแล้วกันครับ
เปิดเลยกระดามคะแนน
คือ
โอ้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 อุ้ยอุ้ย
เห็นไหมไม่ยอมเข้าท็อป 10
ใครอันดับต่อไป
อันดับ 7
ท็อป 10
ไป
อันดับ 8 เบนอันดับ 9
เร็วขอโทษครับเบน มีคนมารับหน่อย
อันนี้อันดับ
ปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไปครับผมและตอนนี้ก็คืออันดับ 7 กับอันดับ 8 จะจับก่อนซึ่งเป็นอันดับ 7 เนี่ยคือท็อป 10 8 คือนัท9คือเบนซ์ใช่ไหม10 ส่วน 10 คือกาฟิล และคะแนนที่ได้คือ 1 คะแนนเป็นยังไงล่ะยังเพื่อนกันรักกันอยู่หรือเปล่า
ดีใจจังเลย
นัท
แพ้ดำทำแถม
1 คะแนนอ่ะไป
ของผม 9
กี่คะแนนครับเฮ้ย
18
เฮ้ย 3 คะแนนกาฟิล0 คะแนน
โอ้โหกาฟิลแค่ได้0 คะแนนถึงกับเข่าทรุดไปเลยเหรอครับเนี่ย
1 2
1 2 1
เหลือ 2 คนสุดท้ายครับ พาเวลแล้วก็ลีมาให้กำลังใจพวกเขากันหน่อยครับ
เลือกเอาใครจะอันดับเท่าไหร่
มันมีผล
ไม่แต่เรามาด้วยกันไง
ไม่ได้มันต้องแยกกัน
มันต้องเปิดป้าย
ไปพาเวลเปิด 11
พร้อมกันปะ
พร้อมกันเลยพร้อมกันเลย
2 3
4
โอ้
โหพาเวลมาด้วยกันพร้อมลีแท้ๆอันดับ 11 พาเวลได้ไป 2 คะแนนนะครับ ส่วนลีที่โหล่ได้ไปถึง 5 คะแนน ไหนๆหนุ่มๆพิษเบ๊บนะครับก็ได้ออกมา outing ด้วยกันแล้วนะครับก็เลยถือโอกาสถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกครับเอาไว้นึกถึงช่วงเวลาดีๆที่พวกเขาได้มามีความสุขร่วมกันกับการมาฟินนอกบ้านที่พัทยาครั้งนี้ครับ
ตามดวงตะวันลันลาไปให้ถึงยอดภูผาพวกเราจะแตะขอบฟ้าเพราะว่าวันนี้ฉันมีเธอให้ใจมันได้ซาบซ่าแห่งที่ในโลกลาไปไหนก็ได้ไม่ว่าไหนก็ได้ที่มีเธอจะมามอไซค์จะมาแท็กซี่หรือว่ามา BTS
จะมารถเมล์จะมาอีวีเจอกันที่นี่แล้วไปด้วยกัน
และทริปพิเศษของเราจะจบกันเพียงเท่านี้ได้อย่างไร เราจะไม่จบกันด้วยความเหน็ดเหนื่อย เพราะว่า outing ครั้งแรกของพวกเราจะไปจบกันในทะเลพร้อมกับติดแกรมหรูๆกันเลยจ้า
อยากไปแล้วอยากไปแล้วอยากไปแล้ว
ไปเลยไปกินกันให้ล้มละลายเย้ ไปกันเลย เรามองไปนี่คือป้ายพัทยาเลย
มองไปทางนี้มีอะไร
มี
หนูไง มีหนูไง
ว้าว
วนกลับดีกว่า